สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะพี่ราคา150 บาทนะคะ มี42รายการเนาะวันนี้เนาะ แล้วก็มีแต่พระที่สวยนะพี่อย่าพลาดนะ พลาดแล้วเสียดายตายเลยนะพี่ เพราะว่าพระชุดนี้สวยมาก 150ทุกชิ้นงดจองนะ ขอเป็นคนที่โอนก่อนเท่านั้นนะพี่ คนไหนจองข้ามคืนข้ามวัน3 วัน 3 คืนไม่ให้แล้วนะ ให้คนที่พร้อมโอนเนาะ มีราคา150 บาท42รายการทักได้เลยนะ ติดต่อ น้องแรมพระหลุดได้เลย ฝากพี่พี่ FC นะกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้มีพระที่สวยมาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่ เรามาชมหมายเลขที่1กันได้เลย เดี๋ยวขอซูมนิดนึงเนาะจะได้เห็นแบบพระแจ่มๆหน่อย นะคะ หมายเลขที่1นะพี่ แป๊บนึงนะ หมายเลขที่1เดี๋ยวก่อน มันไม่ค่อยเสียง นะคะ มันไม่โฟกัส ชอบสะดุดตาทักหาได้เลยเดี๋ยวก่อนนะ น้องแรมกำลังซูมอยู่นะเพราะว่ามันไม่จับนี่ไงหมายเลขที่1สมเด็จนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยนี่ค่ะสมเด็จ ปิดได้เลยสวยจึ้ง หลังยันนะพี่นะนี่ค่ะยัน หลังยันดอกจิก แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวน้องแรมขยายให้ดูนิดนึง นี่ค่ะ ปิดได้เลยเนี่ยมันไม่โฟกัสอะทำไมเดี๋ยว ปิดได้เลยก็จึงหมายเลขที่1นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2นะคะอันนี้หมายเลขที่2นะพี่ นี่ค่ะหมายเลขที่2รูปหล่อหลวงพ่อรวยรุ่น1อันนี้หมายเลขที่2พร้อมโค้ดนะพี่นะ นี่ค่ะอยุธยาวัตโกมียันด้วยอยู่ด้านหลัง หมายเลขที่2นะสนใจทักได้เลย ติดต่อได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3เป็นเหรียญ คุณแม่บุญเรือน กระไหลทองเนาะ ชอบพร้อมปิดสกิดหาน้องแรมเลยช่องทางติดต่อก็ใต้ช่องนะพี่นะ เวลา ทักถามน้องแรมนะก็ดู EP ดูหมายเลขให้ถูกต้องเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4อันนี้เป็นหลวงพ่อไป หล่อโบราณหลวงพ่อไปพิมพ์ใหญ่ เลี่ยมโคตรเท่2478หมายเลขที่4นะพี่นะ สวยจริง นะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5 เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนี่ค่ะเป็นเหรียญกระไหลทองโคตรสวยอ่ะ นี่สวยจึ้งสวยจึ้งปี14ไว้ที่เชียงใหม่ นะคะ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6เป็นหลวงปู่ทวดของไม่ขีด นะคะ ด้านหลังเป็นเจดีย์นะ ชอบพร้อมปิดตะกิดได้เลยนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7หมายเลขที่7ก็เป็นหลวงปู่สุขนะคะ อันนี้ทาทองด้านหน้านะพี่ ปิดได้เลยสวยจึ้งคนนึงหา ทักหาน้องแรมได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อทบ หุ้มบาทด้วยนะพี่นะ นี่ค่ะ ปิดได้เลยหลวงพ่อทบหัวไม่ขีด โคตรจึ้งอ่ะสวยมากต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9หมายเลขที่9ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณเหรียญลงยานะพี่นะท้าวเวสสุวรรณ นะคะ ปิดได้เลยโคตรจึ้ง รุ่นเสาห้านะพี่นะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10เป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อรวยภาษาทิโก ลงยานะพี่นะ โคตรจึ้ง ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่ ถูกใจก็ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข11สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนี่ขึ้นคอได้เลย ค่อยๆชมค่อยๆดูนะ ดูให้ถูกใจก่อนทักหานะคะ ช่องทางติดต่อก็ง่ายๆเนาะอยู่ใต้ช่องนะพี่มีทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์ไลน์นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข12อันนี้ก็เหรียญหลวงพ่อรวย นี่ค่ะ ฝั่งตะกรุด เอ๊ะเหรียญนี้เป็นเหรียญเงินหรือเปล่ามีโค้ดด้วยนะนี่ มีหมายเลขด้วย ปิดได้เลยสวยจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลข13อันนี้สมเด็จไม่ทราบที่ นี่ค่ะโคตรจึ้งอ่ะ โคตรจัดนี่สวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข14อันนี้ก็เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่น อันนี้ไม่ใช่เหรียญในกระไหลทองนะอันนี้ลมดำ นะคะปี14โคตรจึ้งอ่ะสวยมาก ดูให้ชอบนะพี่ถูกใจก็ปิดเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข15อันนี้พิมพ์วัดระฆังนะ สวยมากหนึบ ปิดได้เลย ทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข16เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม3ห่วง กระไหลทองนะพี่นะ เจริญพรด้านบนปี18ของซีระยองนี่แค่เลี่ยมก็เก่าอะ แค่เลี่ยมก็กินขาดแล้วนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข17อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ คงบางกระพร้อมหน้ากากทอง นี่ค่ะ2486สวยจึ้งหมายเลข17ต่อไปก็เป็นหมายเลข18หลวงพ่อแก้ว ลงยาสีเขียวเป็นพระปิตานะพี่นะ หลวงพ่อแก้ว นี่ค่ะสวยจริงสวยจริง สวยจริง ต่อไปก็เป็นหมายเลข19 19นี่ค่ะ พระสังอะไรเนี่ยสังขว อะไรเนี่ยนี่ค่ะ ฝังตะกรุดด้วยนะพี่ ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยอ๋อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่จิมปี้ ไอ้แล้วไอ้น้องแรมก็ไปนู่นสะกดตรงนี้แทบตายเลยมองไม่เห็น ปิดได้เลยนะสวยมาก หมายเลข19ต่อไปก็เป็นหมายเลข20นี่ค่ะอันนี้เนื้อชินดอกจิก สวยสวยนี่ขนาดเนื้อชินยังสวยนะพี่นะ ปึ้ง ใครรู้ที่ ใครชอบจัดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข21เป็นพระปิดตา นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นรอยเขาเรียกอะไรอะ มันไม่ใช่เป็นหลังแบบนะมันจะมีตา ตัวอะไรนี่แหละหนึ่งตัวอยู่ด้านหลังดูกันเอาเองนะข้าวกุขึ้นโคตรธรรมชาติเลย เลี่ยมตลับปิดได้เลยนะหมายเลข21ต่อไปก็เป็นหมายเลข22นะคะรุ่นไตรมาสเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อคง หลวงปู่โต๊ะนี่เป็นเหรียญอัปปาก้าสามสหาย อยุธยาข้างหลังก็เป็นหลวงพ่อสำริด โคตรจึ้งอ่ะสวยมากต่อไปก็เป็นหมายเลข23 24กว่าอันนี้เป็นหล่อโบราณหลวงปู่รอด นี่ เซยิดเซยิดอะไรนี่เนี่ย หลวงปู่รอดโอ้สวยมากธรรมชาติ เดิมๆนะพี่ สวยจัดหมายเลข23ต่อไปก็เป็นหมายเลข24หลวงพ่อปานนี่มีอุดผงยาด้วย ขี่อะไรเนี่ยขี่ปลาเหรอ สวยมาก เอ้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่ ปิดได้เลยใครดูที่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข25อันนี้กุมารทองหลวงพ่อเต๋เนื้อผง โอ้โห สวยจึ้ง หลักดำหลักเก่าต่อไปก็เป็นหมายเลข26อันนี้เป็นเหรียญนาคปก นาคปกนาคปกเดี๋ยวดูก่อน โอ้หลวงปู่ทิมนี่ ปิดได้เลยโคตรจึ้ง สวยพร้อมจัดเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข27เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนี่ค่ะ อันนี้มันเงานะมันก็เลยมองยากนิดนึง ปิดได้เลย2484หลวงพ่อลุ่งต่อไปก็เป็นหมายเลข28รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม สวยจัด ดูให้ชอบนะพี่ค่อยๆดูค่อยๆชมนะดูในคลิปนะมันจะดูแบบละเอียดกว่านะพี่นะดูให้ทั่ว แล้วก็ทักพร้อมทักได้เลยห้ามเงียบนะต่อไปก็เป็นหมายเลข29เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่น นี่ค่ะอาจารย์โหล หลังเรียบ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข30อันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหม วัดช่องแค ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข31หลวงปู่ทวด อันนี้หลวงปู่ทวด สวยจริง ต่อไปก็เป็นหมายเลข32เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะเป็นเหรียญอัปปาก้านะพี่นะ ออกปี15รุ่นพิเศษ เดิมๆสภาพสมบูรณ์หมายเลข32ต่อไปก็เป็นหมายเลข33อันนี้เป็นนางพญาโอ้ อันนี้โคตรทำอ่ะ ติดเลยติดเลย สวยจึ้ง หมายเลข33นะต่อไปก็เป็นหมายเลข34นะคะอันนี้สมเด็จ ปิดได้เลยอันนี้คาบกุขึ้นนะพี่นะนี่ตรงนี้ซอก คาบกุขึ้นธรรมชาติ พร้อมจัดได้เลยหมายเลข34ต่อไปก็เป็นหมายเลข35เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง สวยจริง พี่ๆรับชิ้นไหนก็บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะแล้วก็ทักหาน้องแรมได้เลย ติดต่อน้องแรมติดต่อสอบถามก่อนได้นะพี่นะ ชอบชิ้นไหนว่ายังอยู่ไหมผิดหรือยังอะไรสอบถามได้นะพี่ต่อไปก็เป็นหมายเลข36เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย เนื้อปากกา ปิดได้เลยโคตรจึ้งเลี่ยมแล้วนะพี่นะเลี่ยมจากวัดนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข37นี่เป็นเนื้อชินกุวัดหนัง โอ้สวยมาก สวยสะดุดตาติดต่อมาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข38โรงเรียนนายร้อย เขาเรียกอะไรอะเข็มเหรอ ปิดได้เลย หมายเลข38น้องแรมเห็นว่ามันแปลกก็เลยเอามาวางเนาะเผื่อมีใครรู้จัก ต่อไปก็เป็นหมายเลข39อันนี้กิ่งเปาเลศ จึงกดจึง เปาเลศร5จัดได้เลยนะหมายเลข39ต่อไปก็เป็นหมายเลข40หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านสีดำ นี่ค่ะโอ้สวยจัด ต่อไปก็เป็นหมายเลข41อันนี้กะลาหลวงพ่อน้อย ลาหูอมจันทร์เนี่ย กะลาหลวงพ่อน้อยหมายเลข41ต่อไปก็เป็นหมายเลข42วันนี้มีมาฝาก42รายการนะ150ทุกชิ้นงดต่องดจอง คนไหนโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข42อันนี้ ยอดขุนพลมั้งเนาะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่า องค์โคตรใหญ่อะ ชอบก็ปิดตะกิดได้เลยนะ ติดต่อมาหาน้องแรมได้เลย นะคะดู EP ให้ถูกต้องบอกหมายเลขให้ถูกต้องนะพี่นะ EP เก่าขายหมดแล้วพี่ไม่ต้องถามนะ นะคะ ฝากพี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่วงน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ